กิจกรรมที่ สาม การฉีดน้ำ จุดประสงค์ นักเรียนสามารถออกแบบการทดลองได้ นักเรียนสามารถสังเกตการไหลของน้ำได้ นักเรียนสามารถบอกความแตกต่างของการไหลของน้ำ จากอุปกรณ์ฉีดน้ำหลายๆแบบได้ นักเรียนสามารถประดิษฐ์อุปกรณ์ฉีดน้ำได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ
หนึ่งลูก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 แล้วต้องใช้ก้อนใหญ่ๆผมว่า อะไรคะ เดี๋ยวเราลองดูว่าของใคร ของคนไหน ทำเสร็จแล้ว น้ำสามารถ ไปได้ไกลกว่าบีบแล้วไปได้ไกลกว่าแรงดันมากกว่าแล้วก็อะไรคะ อะไรอะไรเดี๋ยว
ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน
สองขนาดอันนี้อันใหญ่กว่าใช่ไหมคะอันนี้ รูเดียวกับหลายรูต่างกันอย่างไรแม่ถามหลังจากที่ทำเสร็จนะคะได้ยินไหมคะโอเคโอเค
ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย ขั้นที่ห้า บันทึกข้อมูล ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล
หนึ่งรู กับสองรูอะไรไปไกลกว่าหนึ่งรูหนึ่งรูแล้วระหว่างตะปูหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะได้ระยะทางไกลกว่าและในนี้ก็คือได้เท่าไหร่คะกี่เซนลูกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะที่เราวัดกันเมื่อกี้
จากผลการทำกิจกรรมสรุปได้ว่า ขวดน้ำที่เจาะรูหนึ่งรูด้วยตะปูขนาดสองนิ้ว ทำให้การไหลของน้ำมีแรงดันมาก ส่งผลให้ฉีดน้ำออกไปได้ระยะทางที่ไกลที่สุด ซึ่งทำให้เห็นความแตกต่างจากขวดน้ำที่เจาะรูสองรูและสามรู แรงดันน้ำและระยะทางลดลงตามลำดับ รวมถึงขวดน้ำที่เจาะรูด้วยตะปูขนาดหนึ่งนิ้ว จำนวนหนึ่งรู ฉีดน้ำได้ระยะไกลที่สุดส่วนขวดเจาะสองรูและสามรู แรงดันน้ำและระยะทางลดลงตามลำดับเช่นกัน แต่ขวดที่เจาะด้วยตะปูสองนิ้วจะได้ระยะทางไกลที่สุดมากกว่าขวดที่เจาะตะปูหนึ่งนิ้ว